ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปให้กับคอ Minecraft นะครับ คือผมก็จะไม่ได้พากย์การ์ตูนหรอกนะ แต่ว่าจะมาบอกเฉยๆว่า สำหรับคนที่อยากดูคลิป Minecraft นะครับ คือจะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อหลายปีก่อน <laughs> หลายปีเลย ผมได้พากย์คลิปของคนนี้เยอะมากๆเลย เพราะว่า ผมชอบคลิปของเขานะ คลิปเขาตลกดีสนุกดีแล้ว มันก็พากย์เป็นจริตของผมไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ทำแล้ว เหตุผลก็คือว่า ผมไม่อยากจะก๊อปคลิปใครอีกแล้ว <laughs> นะครับ คือมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถึงเขาไม่ได้ว่าอะไรเราแต่มันไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะครับ อยากทำคลิปของตัวเองมากกว่า แต่ว่า อย่างที่เห็นอะคลิป Minecraft ที่ผมเคยทำไป2คลิปอะคลิปหนึ่งใช้เวลาทำ4เดือน อีกคลิปหนึ่งใช้เวลาทำ8เดือน 8เดือนนี่คือคิดเนื้อหาไม่ออกว่าจะทำยังไงไง ก็เลยออกมาค่อนข้างจะชุ่ยๆหน่อย ใช้เวลาทำนานแถมชุ่ยด้วย แต่คลิป4เดือนนี่คือทำออกมาค่อนข้างดีก็คือไอ้คลิป โรงเรียนฝึกสอนคีปเปอร์ก็มีคนดูล้านกว่า ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จมาก แต่ว่าใช้เวลาทำ4เดือน ซึ่งมันนานนะครับ ไม่เหมือนกับนายคนนี้ที่ทำสัปดาห์หนึ่งต่อคลิปหนึ่งนะครับ ถือว่าดีมาก แล้วคลิปเขาก็มีคุณภาพดีด้วยนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย ผมก็เลยจะบอกว่า ถ้าคุณอยากดูคลิป Minecraft ก็มาดูไอ้นายคนนี้ Exploding TNT นะครับ ซึ่ง อันนี้โปรโมทให้เขาเลยนะเนี่ย ถือว่าเป็นการขอบคุณเขานะครับ ผมจะบอกว่า ศัพท์ของเขาอะศัพท์ที่เขาแปลมา เอ้ยศัพท์ที่เขาเขียนมา มันไม่ยากนะครับ อ่านไปนี่เราก็สามารถอ่านได้อยู่นะ เนี่ย อย่างเงี้ย ยินดีต้อนรับทุกคนนะ นี่ก็เป็นวันหนึ่งที่ฉันจะมาประกาศว่า พวกนายพร้อมกันหรือยัง ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมแล้ว โอ้ สุดยอดจริงๆ เฮ้ย ทำไมฉันตกช้าจัง คิดดูสิ วันที่บล็อกหายไป จะเหลือแค่ สิ่งสิ่งหนึ่งใน Minecraft ก็คือไอ้บล็อกอันเนี้ย ถ้าพวกนายตกลงไป พวกนายจะตายตลอดกาล เตรียมตัวพวกนายให้ดี เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยครับ คือตอนนี้มันอัปเดตแล้ว ฉันบอกพวกนายแล้ว อัปเดตนี่มันเจ๋งมาก เนี่ยมันแปลง่าย ผมบอกเลย ฉันหวังว่า เอ้ย ฉันหมายถึงว่าทุกคนจะออกจาก Minecraft แล้วอย่างน้อยฉันก็จะเหลือพื้นที่ว่างไว้เยอะเลย เออ เอานอตตาย <laughs> เนี่ย คือผมดูคลิปเขาผมก็ฮามันตลกดีอะ ถ้าหากว่าใน Minecraft มีแค่บล็อกบล็อกเดียว แปลสดให้ดูเลยแล้วกัน ไหนๆก็ทำมาแล้ว ใจเย็นๆนะพวก ฉันรู้นะว่ามันแออัด แต่ว่าอย่ากังวลไปเลย น็อตจะแก้ไขมัน มันมาอีกแล้วหวัดดีพวก ฉันกินถั่วเป็นอาหาร กูออกแหละ โอ้ เหม็น <laughs>
I can't do this anymore. Being on the same block as you is too much.
เฮ้ยอันนี้เกินความสามารถผมว่ะ
You smell like 45-year-old rotten eggs and I'm getting out of here even if it means I die.
<laughs> ไม่ใช่ผมไม่ได้ยิน เสียงเขา ผมเปิดเสียงเบามาก ถ้าผมเปิดเสียงดังมันจะกลบเสียงผม ไม่นะแกะยา มันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันไม่มีที่อาบน้ำ
No, it's over. I'm going to step off this block because nothing is worse than standing this close to you.
ผมฟังเหมือนเขาจะบอกว่าเขา มันจะกระโดดออกไปเองอะไรแบบนี้ ผมได้ยินเมื่อกี้ I will step off
Oh my goodness, look at me.
แปลว่าเดินออก ไป
This entire time the air around us was actually something we could walk on.
Actually something we can walk นั่นเจ๋งมาก ตาของฉันแล้ว ถึงเวลาของฉัน <laughs> เมื่อกี้เหมือนไอ้แก่มันบอกวิธีการที่จะเดินออกมาโดยที่ไม่ตกอ่ะ
La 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 la, I have creative la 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 la, I'm such a prankster gangster.
ลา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 ไอ้โง่ไอ้ โง่ไอ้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 โง่ มันไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ ฉันรู้สึกว่าฉันรีแลกซ์ที่นี่ได้เลย <laughs> เฮ้ย creeper ยังเกิดได้อีกนะ แย่ แต่ฉันน่ะก็กังวลใจมาก ถ้าหากโลกใบนี้นะ จุดจบจะเป็นยังไงล่ะ เอ้ยไม่ใช่ The End จะเป็นยังไง The End คนที่รู้จัก Minecraft จะรู้จัก The End ดีนะ โลกจบสิ้นกันแล้ว ของของฉันหายไปไหน โอ้ ฉันบินไม่ได้ หรือเปล่า เฮ้ย ฉันบินได้นี่ เมื่อกี้มันพูด ฉันเหงาจริงๆเลย ทุกคนออกจากเกม Minecraft หมดแล้ว ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันติดอยู่ที่นี่ Who is this? เข้าร่วม Dark Side กลายมาเป็นแฮกเกอร์ ฉันทำไม่ได้ ฉันจะโดนแบนนะ เรามีคุกกี้ ไม่บอกแต่แรกหรอวะ ถ้านายไม่แฮก นายจะถูกกักขังอยู่ที่นี่ตลอดกาล ไม่มีใครจับฉันได้ <laughs> ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันสงสัยจัง ถ้าฉันสามารถตีไอ้บล็อกนี้ได้ 3 สัปดาห์ผ่านไป ฉันยอมแพ้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้มันแตก จบแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของคนคนนี้ ใครที่ชอบก็ไปติดตามเขาได้ search หาดูชื่อ Exploding TNT แล้วก็กดติดตามเขา เขาจะลงคลิปทุกๆ 1 สัปดาห์นะครับ ก็หาดูกันได้เลยคลิปเยอะมาก เขาทำคลิปมา1,000คลิปแล้วมั้ง ตั้งแต่ 3-4 ปีก่อนเลยนะครับ ผมก็ดูเขามาตั้งแต่นู่นแหละนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิป เรียกได้ว่าเป็น service คนที่ชอบ Minecraft เหมือนกับผมนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆขอโทษจริง ๆ ที่ทำคลิปให้ไม่ได้ แต่เมื่อกี้ก็พากไปหมดแล้วนะ <laughs> เป็นการพากย์สดอีกแบบหนึ่งนะครับ จะไม่ค่อยดีเหมือนแบบเก่า แบบเก่าคือผมจะ บันทึกเสียงเอา ไม่ใช่มาพากย์สดแบบนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์ กด sub กดแชร์ได้นะครับ ก็คนที่ยังมีความหวังกับผมอยู่ก็ขอให้ผมติดตามผมต่อไปนะ แต่ช่วงนี้ก็ขอให้ดูเกมเศรษฐีไปก่อนนะ เพราะว่าเกมเศรษฐีเป็นเกมเดียวที่ผม cast ได้ คือมันเป็นเกมในโทรศัพท์อะครับ ผมไม่ต้องตัดต่ออะไรเลย ผมสามารถ cast ลงได้เลยนะครับ มันก็เลยเป็นเกมที่ไม่กินเวลาผม แต่ถ้าผมทำเกมอื่นมันจะกินเวลา แล้วคลิปจะออกมาช้ามากๆ ประมาณ 1 สัปดาห์ครั้ง แบบนั้นพวกคุณก็ยิ่งจะไม่ชอบใหญ่ เพราะว่าผมติดเรียนหนักมากนะครับ ก็ มีเรื่องจะมาบอกแค่นี้ครับ บายครับ ใครที่ชอบคลิปไหมครับ ก็นะ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูผลงานตัวเองก่อนเมื่อกี้ภาคเป็นไง ภาคโคตรเน่าอ่ะ